มาจากไหนครับ
กสทชค่ะ
กสปชที่ไหนอะครับผมเออขอชื่อเต็มๆหน่อยได้ไหมครับ
ก กสทชเป็นสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาตินะคะ
โอ้โห มีด้วยนะครับเนี่ยผมไม่เคยได้ยินเลยเนี่ย โอ้แล้วแล้วแล้วนี่
เอ่อก สทชเป็นหน่วยงานที่ดูแลเกี่ยวกับสัญญาณโทรศัพท์คุณค่ะ
ครับ
หากมีปัญหาหรือว่ามีอะไรผิดปกติทางหน่วยงานของเราจะติดต่อไปหาคุณนะคะ
อ๋อ อ๋อ เออเออก็คือไม่ทราบว่ามีปัญหาอะไรเหรอครับโทรศัพท์ผมเนี่ย
ค่ะเมื่อสักครู่นี้คุณได้รับข้อมูลจากทางระบบอัตโนมัติว่ายังไงบ้างคะ
เออผมจำไม่ได้เพราะเออก็ผมรู้แค่ว่ามีปัญหาเป็นมาแล้วว่ากดเก้าเนี่ยครับผมผมก็เลยกดเก้ามาเลยครับผมผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามีปัญหาอะไรก็เลยมากดเก้าลองถามดูครับ
กดเก้านะคะ หมายเลขเก้าจะเป็นเรื่องของ อ่า หมายเลขโทรศัพท์ที่ถูกร้องเรียน หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ที่จะถูกระงับการใช้งานนะคะ
อ๋อแล้วแล้วคือปกติมันมีกี่เบอร์อะครับผมก็คือเมื่อกี้เออผมฟังไม่ทันจบผมกดเลขเก้ามาซะก่อน
ค่ะดิฉันจะทำการตรวจสอบให้นะคะ ว่าทำไมหมายเลขโทรศัพท์ของคุณถึงได้รับการแจ้งเตือนจากหน่วยงานของเรา
ไม่ไม่ไม่ก็คือผมถามหน่อยได้ไหมครับว่าว่าเออก็คือก็คือเมื่อกี้คือมีให้กดกี่เบอร์นะครับผมก็คือเมื่อกี้ผม เออคือผมฟังเลขอื่นไม่ทันครับผมแล้วผมกดเลขเก้ามาอย่างเดียวเลย
อะไรนะคะ
คือเมื่อกี้อะครับก็คือช่วงก่อนหน้านี้อะไอ้ที่ผมกดเลขอะครับผมคือผมกดเลขเก้าใช่ไหมครับแต่ว่าผมอยากรู้ว่าคือมันมีกี่เบอร์ให้กดนะครับผมหนึ่งถึงเก้าเลยไหมครับหรือว่ายังไงครับ
ค่ะ อ๋อเขาบอกให้กดเลขเก้าก็คือว่าเลขเก้าเนี่ยจะเป็นเรื่องของ ก็ดิฉันอธิบายไปแล้วไงคะว่าทำไมเขาถึงให้กดเลขเก้าเลขเก้าเนี่ยจะเป็นเรื่องของการที่หมายเลขโทรศัพท์ของคุณถูกร้องเรียน หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ของคุณจะโดนระงับการใช้งานค่ะ
อ๋อครับผมเออเออผมอยากทราบครับ เออร้องเรียนอะไรอะครับผม
ค่ะดิฉันจะทำการตรวจสอบข้อมูลให้ค่ะ ไม่ทราบว่าดิฉันเรียนสายกับคุณอะไรอยู่คะ
เออคุณฉ๋องแฉงครับผม
คุณอะไรนะคะ
ฉ๋องแฉงครับ ฉ๋องแฉงครับ
อ่ารบกวน อ่ารบกวนขอทราบเป็นชื่อนามสกุลตามบัตรประชาชนนะคะ
ฉ๋องแฉง
อ่า คุณแจ้งให้ตรงกันดีคะ
อ๋อฉ๋องแฉงทองแดงครับผม
อะไรนะคะ
ฉ๋องแฉงทองแดงครับผม คือพอดีว่าผมมี
ฉ๋องแฉงทองแดง
ใช่ใช่ครับพอดีว่ามีเชื้อสายจีนนิดนึงครับผมแต่ว่ามาอยู่ประเทศไทยเยอะเลยครับตอนนี้พูดภาษาไทยชัดอยู่ครับผมฉ๋องแฉงทองแดงครับผมคือคือนามสกุลทองแดงครับ
ฉองแฉงทองแดง อ่ะอันนี้
ใช่ใช่
อันนี้คุณเป็นคนจีนใช่ไหม
เอ่อ ลูกครึ่งครับผมลูกครึ่งครับลูกครึ่งจีนครับผม
แล้วพูดจีนได้ไหมคะ ลูกพูดจีนได้ไหมคะ
ฮะ ก็คือผมมาอยู่นี่ตั้งแต่เกิดเลยอะครับผมแต่ว่าพ่อพ่ออะคือเป็นคนจีนแม่เป็นคนใต้
พูดจีนได้
พอใต้ผสมจีนปุ๊บเนี่ยมันก็เลยใต้จีนจีนใต้อะครับผม
อ๋อแล้วนี่คุณพูดจีนได้ไหม
เออผมพูดจีนเออก็คือแบบเออแทบไม่ได้เลยเพราะว่าพ่อผมมาอยู่นี่ปุ๊บพ่อพูดไทยรัวๆเลยครับผมพ่อพ่อเขาฝึกภาษาไทยครับผมแล้วก็แม่ก็พูดภาษาจีนก็ไม่ได้ด้วย
อ๋อ
ครับผม
แต่คงไม่มีใครตั้งชื่อลูกว่าฉองแฉงทองแดงหรอกนะคะ
เออผมไม่มั่นใจว่าว่าเออมีความหมายว่าอย่างไรนะแต่ว่า
อ่าคุณคะเอาอย่างนี้นะคะ
ครับ
เอาอย่างนี้นะคะถ้าคุณต้องการเข้ามาก่อกวนเนี่ยเดี๋ยวรบกวนคุณวางสายให้หน่อยเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของทางเจ้าหน้าที่นะคะตรงนี้
ผมไม่ได้โทรก่อกวนนะครับ
เดี๋ยวคุณค่อยติดต่อกลับมาใหม่ตอนที่เดี๋ยวคุณค่อยติดต่อกลับมาใหม่ตอนที่คุณเดือดร้อนจริงๆนะคะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับคือผมอยากทราบว่าแล้วสรุปนี่ผมเออโดนร้องเรียนอะไรยังไงบ้างครับ
อ่าตรงนี้คือเราพยายามตรวจสอบจากข้อมูลชื่อของคุณให้แล้วค่ะคือตรวจสอบแล้วไม่พบข้อมูลนะคะคุณฉองแฉงทองแดง
อ๋อไม่พบข้อมูลใช่ไหมครับโอเคครับผมโอเคครับก็คือถ้างั้นผมก็ไม่ต้องโดนเอ่อโดนตัดอะไรแล้วใช่ไหมครับผม
ค่ะ จริงแล้วคุณค่อยติดต่อมาหานะคะ
โอเคโอเคครับครับครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ